อยากได้ดีไม่ทำดีนั้นมีมาก ดีแต่อยากหากไม่ทำน่าขำหนอ อยากได้ดีไม่ทำดีดีแต่รอ ดีแต่ขอรอแต่ดีไม่ดีเอ่ย เจริญธรรมท่านผู้ชมทุกท่าน เสนอเรื่องดีต่อตัวเอง ความดีเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาและอยากได้ ในขณะเดียวกันท่านผู้ชมทั้งหลาย ความดีเกิดขึ้นเองไม่ได้ ต้องอาศัยตัวเราท่านทั้งหลาย กระทำและบำเพ็ญ หรือสร้างความดีขึ้นมานั่นเอง ทีนี้ความดีที่มีต่อตัวเรา เราควรกระทำอย่างไร เพื่อที่จะให้สิ่งที่ดีงาม ความสำเร็จความสุขความก้าวหน้า หรือการเป็นบุคคลที่ถูกยอมรับในครอบครัวชุมชนสังคมได้ เราก็ต้องทำดีให้ตัวของเราเอง 1. คิดดีเป็นทุน ความคิดที่ดีๆเราควรกระทำ ควรที่จะคิดนึกตรึกตรอง ความคิดจะดีได้ เราก็ต้องฟังจากครูบาอาจารย์ ศึกษาจากตำรา ทัศนาคือทัศนศึกษาจากประสบการณ์จริง บันทึกจดจำ เข้าทำนองว่าจำดีกว่าจดจำไม่หมดจดไว้กันลืม การที่คนเราจะคิดดี ก็ต้องคบคนดีเป็นเพื่อน หรือมีกัลยาณมิตร เพราะเพื่อนดีเขาก็จะมีวิธีคิดที่ดีๆ ในการดำเนินชีวิตแก้ไขปัญหาพัฒนาตัวเองหรือทำกิจการให้ก้าวหน้าประสบความสำเร็จ คิดดีอย่างไรท่านผู้ชมทั้งหลาย 1. คิดดีต่อตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเองไม่ดูถูกไม่ดูแคลน พร้อมที่จะยอมรับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้านทั้งความคิดความรู้ทัศนคติ ในการแก้ไขปัญหาเปิดใจให้กว้าง ยอมรับกับความคิดของผู้อื่นที่แตกต่างซึ่งเป็นช่องว่างในการทำให้ความคิดเราดีขึ้น 2. คิดสร้างสรรค์ คิดไปในทางที่เป็นประโยชน์ไม่ก่อทุกข์สร้างโทษให้เกิดความสุขให้เกิดความสบายใจ พร้อมที่จะต่อเติมเสริมแต่งความคิดที่แตกต่างของบุคคลทั้งหลาย เพื่อให้เกิดความจรรโลงเพื่อให้เกิดความสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นด้านศิลปะวัฒนธรรม หรือความคิดใหม่ๆที่จะมาต่อยอดทำให้กิจการงานเรานั้นดีขึ้นในทุกๆด้าน ต่อมาคิดถูก ถูกศีลถูกธรรมถูกกฎหมายบ้านเมืองถูกกฎกติกาของชุมชนสังคม ไม่เป็นประเภทว่าคิดแหกคอกนอกระเบียบจนกระทั่งก่อทุกข์สร้างโทษเป็นปัญหาในภายหลัง เพราะฉะนั้นความคิดดีเป็นทุนในการดำเนินชีวิต ในการแก้ไขปัญหาคิดเสียว่าคนเราพัฒนากันได้ไม่ว่าจะเป็นร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญาหรือแม้กระทั่งการฟังพูดอ่านเขียนที่เราได้ยินทักษะพื้นฐานของชีวิตสามารถพัฒนาให้ดีได้ในทุกๆด้านขอให้เราเป็นคนคิดดีต่อตัวเองคิดดีต่อคุณพ่อคุณแม่ คิดดีต่อคนรอบข้างเข้าทำนองว่า รักกันเป็นพี่ดีกันเป็นน้องปรองดองเป็นมิตรใกล้ชิดเป็นญาติ 2. พูดดีเป็นคุณ พูดดีเป็นสีแก่ตัวพูดชั่วพาตัวมัวหมอง ฉะนั้นคำพูดเนี่ยท่านผู้ชมทั้งหลาย สามารถฝึกหัด ซักซ้อม ท่องจำหรือเรียนรู้ พัฒนาฟังจากผู้พูดทั้งหลายนักพูดทั้งหลายนักบรรยายทั้งหลายเพื่อนำเอาข้อคิดคำพูดที่ดีๆมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตในการแก้ไขปัญหา คำพูดดีๆเช่นคำว่า ทะเลยังมีคลื่นชีวิตจะราบรื่นก็ต้องมีอุปสรรค นั่นหมายถึงคำพูดในประโยคนี้ มองให้เห็นความเป็นธรรมชาติของทะเลว่า ทะเลโดยปกติก็ต้องมีคลื่นบ้างเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติของทะเลแต่ถ้าวันใดทะเลเงียบ คลื่นไม่มีนั่นเป็นสัญญาณให้รู้ว่าจะเกิดคลื่น หรือเกิดภัยทางธรรมชาติอย่างร้ายแรง เพราะฉะนั้นชีวิตจะราบรื่นก็ต้องมีอุปสรรคโทษที การผ่านพ้นหรือประสบปัญหาอุปสรรคไม่ใช่สิ่งที่เลวร้าย มันเป็นบทเรียนเป็นบททดสอบ ให้เราเข้มแข็งเรียนรู้ ให้เรารอบคอบรอบรู้มีความใจเย็นระมัดระวังให้มากขึ้น เพราะอุปสรรคมันจะสอนให้คนเราเข้มแข็งมีสติมีปัญญาและที่สำคัญเป็นบทเรียนที่ทำให้เรา ระมัดระวังมากยิ่งขึ้น ทำดีเป็นทุน คนเราถ้าไม่ทำดีแล้วจะได้ดีอย่างไรเหมือนกรอนที่เรามักจะได้ยินว่าอยากได้ดีไม่ทำดีนั้นมีมาก ดีแต่อยากหากไม่ทำน่าขำหนออยากได้ดีไม่ทำดีดีแต่รอดีแต่ขอรอแต่ดีไม่ดีเอ่ยอย่ามัวแต่รอทำด้วยตัวเราเพราะความดีทำแล้วเป็นเพื่อนเป็นมิตรสหายอยู่กับเราทุกที่ทุกหนทุกแห่งเจริญพร